ท่านผู้ฟังที่เคารพ ไอ้การพัฒนาเนี่ย มันเป็นเรื่องของความดีความเจริญ แต่การพัฒนาที่ไม่ได้ดูรากฐาน ของสิ่งที่ตัวพัฒนาเนี่ย ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยผมมีเรื่องที่เป็นคติเป็นเรื่องจริงที่จะเล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง ครูไพบูลย์เนี่ยเป็นครูประชาบาลสอนอยู่ที่โรงเรียนในถิ่นกันดารของจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ครับ ที่ใกล้ๆโรงเรียนของแกนี่ก็มีสำนักสงฆ์เล็กๆอยู่แห่งหนึ่ง หลวงพ่อเป็นพระมาจากอีสาน เพราะว่าชาวบ้านแถบนั้นมีชาวอีสานมาทำมาหากินอยู่หลายครอบครัว ปีนั้นเป็นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ครูไพบูลย์เล่าว่าวันนั้นหลวงพ่อที่ว่าเป็นพระอีสานเนี่ยนำเด็กผู้ชายคนหนึ่งมาฝากให้เข้าโรงเรียน หลวงพ่อบอกว่า อาตมาเห็นมันเที่ยวเล่นอยู่ในวัดนะโยม ก็เรียกไปถามก็รู้ว่าพ่อแม่มันพาย้ายจากอีสานมา มันจะไม่ให้เข้าโรงเรียนอีก อ้างว่าไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าซื้อหนังสือสมุดดินสอให้ลูก อาตมาสงสารอนาคตเด็กมันกลัวมันจะโง่ไม่รู้หนังสือ พ่อแม่มันโง่ทีนึงแล้วอย่าให้ลูกมันโง่อีก โยมโยมครู ให้มันเข้าเรียนที่นี่ด้วยคนนะ เรื่องหนังสือเรื่องตำรับตำราเรียนเดี๋ยวอาจจะมาจะรับผิดชอบเอง แล้วหลวงพ่อก็มอบเงินสองร้อยบาทให้ครูไพบูลย์ไปจัดการหาซื้อหนังสือให้ครับเด็กผู้ชายคนนั้น ครูก็ดูหลักฐานการเรียนจากโรงเรียนเดิมของเด็ก คือสมุดรายงานประจำตัวนักเรียนระบุว่าเด็กชายประเสริฐคำพาเนี่ย กำลังเรียนชั้นป สาม ก่อนที่จะย้ายมา แต่พอ ครูไพบูลย์นำเด็กชายประเสริฐไปทดสอบความรู้ก่อนบรรจุเข้าชั้นเรียนปรากฏว่าเด็กชายประเสริฐนี่อ่านหนังสือไม่ออกแม้แต่ หนังสือชั้นป หนึ่ง ก็อ่านไม่ออก เอ่อครูไพบูลย์แกก็บ่นใหญ่มันสอนมากันยังไงวะมีแต่ชั้นความรู้ไม่มี แกก็ยอมไม่ได้ที่จะให้เด็กมีชื่อว่าเรียนถึงชั้นป สาม แต่อ่านหนังสือป หนึ่ง ยังไม่ออกเลยนะ โรงเรียนนั้นนะมีครูสอนอยู่คนเดียวป หนึ่ง ถึงป สี่ มีนักเรียนหกสิบสองคนเขาเรียก บ้านเกาะคอเขา ครูไพบูลย์ก็เลยพาเด็กชายประเสริฐเนี่ยไปนั่งเรียนกับเด็กชั้นป หนึ่ง ให้ไปหัดอ่านหนังสือให้ออกก่อนแล้วค่อยเลื่อนชั้นขึ้นมานะ แต่ว่าก็เคยเรียนมาแล้วก็ทบทวนไม่นาน ก็สามารถอ่านหนังสือป หนึ่ง ได้ นะ เดือนที่สามก็เลยเลื่อนให้ขึ้นไปชั้นป สอง ก็กะว่าพอแกอ่านตัวสะกดการันทำเลขบวกลบคูณหารได้ก็จะให้ขึ้นไปเรียนป สาม ก็ปรากฏว่า เด็กชายประเสริฐเนี่ยทำให้ครูไพบูลย์เนี่ยหัวเสียเพราะอยู่ๆ ก็ขาดเรียนไปเฉยๆอาทิตย์กว่าหายไปเฉยๆครูก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาหลวงพ่อที่สำนักสงฆ์ แต่ว่าหลวงพ่อไม่อยู่ ทราบจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้สำนักสงฆ์ว่าหลวงพ่อกลับไปเยี่ยมญาติที่อีสาน ก็เลยไปตามที่บ้าน ไปหาที่กระท่อมแต่ก็ไม่เจอใคร ครูไพบูลย์ก็หงุดหงิดใหญ่ วันรุ่งขึ้นก็ไปตามอีก สามสี่ ครั้งก็ไม่เจอ นะ ก็เลยถามเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ย้ายมาจากอีสานด้วยกัน ชื่อบัวลา ถามว่าประเสริฐไปไหนนะบัวลาทำไมไม่มาโรงเรียน บัวลาก็บอกว่า แม่แกพาแกไปขุดหัวมันทรายที่ริมห้วยท้ายสวนเถ้าแก่เจียนน่ะครู ไปทุกวันเลยเหรอ อ่าค่ะครู หน้าเนี่ยหัวมันทรายกำลังแก่ ที่บ้านนะพ่อกับแม่ยังไปขุดหามากินเลย ครูไพบูลย์ก็พิมพ์ดีดเป็นจดหมายราชการมีตราครุฑ ถึงพ่อของเด็กชายประเสริฐแจ้งว่าให้รีบส่งลูกมาโรงเรียนถ้าไม่ส่งจะผิดกฎหมายมีโทษปรับพันบาทแล้วก็จำคุกหกเดือน เด็กชายประเสริฐถึงยอมมาโรงเรียน แต่ทุกครั้ง ที่ให้การบ้าน ประเสริฐก็ไม่ยอมทำ ไม่ยอมทำก็ต้องโดนทำโทษนะ ครูไพบูลย์ก็ตะคอกใส่หลังจากที่หวดก้นเข้าไปแล้วสามสี่ที วันหยุดเสาร์อาทิตย์ทำไมเธอไม่ทำการบ้านฮะประเสริฐ กลางวันน้องยุ่งครับ ยุ่งยังไงอ่ะพอผมจะทำการบ้านน้องคอยขยุ่มคอยจีกหนังสือผมครับ แล้วแม่ไปไหนอ่ะทำไมไม่ดูแลน้อง แม่ไปช่วยพ่อรับจ้างถากโคนยางใส่ปุ๋ยยางครับ แล้วกลางคืนทำไมไม่ทำ กลางคืนพ่อไม่ให้จุดตะเกียงนานครับ ทำไมอ่ะ ไม่มีตังค์ซื้อน้ำมันครับ ครูไพบูลย์นิ่ง งั้นต่อไปอย่าขาดเรียนอีกก็แล้วกันถ้าขาดเมื่อไหร่นะพ่อเธอถูกจับเข้าคุกจริงๆด้วย หน้าหนาวเดือนธันวาคมถึงมกราคมทุกปีใบยางก็สุกเหลือง ระหว่างพักกลางวัน ครูไพบูลย์ก็นั่งกินข้าวห่ออยู่ที่โต๊ะครู กินไปก็ ตรวจงานเด็กไป นะ หลังโรงเรียนเป็นป่ามีผลไม้ป่าเช่นระกำลูกพีลูกหวายกระเพาะตาเผ็ดตาไก่ เล็บเหยี่ยวอ่า แล้วก็มีที่เขาเรียกลูกขนไก่เนี่ยลูกขนไก่นี่ลูกมันสวย อ่าแต่ว่า เนื้อกินได้แต่เม็ดกินไม่ได้ เมล็ดของมันมีพิษห้ามกลืนเข้าไป โรงเรียนไม่มีแม่ค้ามาขายอาหารเพราะว่าเคยมาขายแล้วไม่คุ้มทุนและอีกอย่างผู้ปกครองเด็กก็มักจะเป็นคนต่างถิ่นอพยพมาทำมาหากินบุกเบิกจับจองที่ป่าทำสวนทำไร่ นอกจากพวกเฒ่าแก่เจ้าของสวนแล้วชาวบ้านล้วนแต่ยากจนทั้งนั้น ครูไพบูลย์สั่งให้เด็กคดข้าวห่อมากินกัน แต่ ครูไพบูลย์ไม่เคยได้กินข้าวร่วมกับเด็กก็เลยไม่รู้ว่าเด็กคนไหนที่ไม่มีข้าวเช้าข้าวกลางวันกิน เสร็จแล้ววันนั้นครูไพบูลย์กำลังนั่งกินข้าวตรวจงานไปด้วย มีเสียงเด็กคนหนึ่งวิ่งขึ้นมา แล้วก็ยืนเรียกตรงช่องประตู ครูครับครูครับ เด็กชายประเสริฐไม่รู้เป็นอะไรครับไปนอนดิ้นอยู่ในป่านะครับครูไปดูสิครับ ครูก็ตกใจวางช้อนวางปากกาวิ่งออกไปดูอ่า ไม่ทันก้าวลงจากพื้นอาคารเด็กผู้ชายตัวโตสองคนก็หามร่างของเด็กชายประเสริฐร่องแร่งร่องแร่งขึ้นมาบนพื้นปูนก็ให้วางบนเสื่อ คุกเข่าลงตรวจดูหาบาดแผลตามตัว แขนขานึกไปว่าจะถูกงูกัดแต่ว่าทั่วร่างกายเด็กชายประเสริฐไม่มีแผล แกเอาแต่บิดตัวทุรนทุรายปากร้องขอน้ำดื่มก็ให้น้ำดื่มไปสี่ห้าจอกก็ยังขอใหม่ไม่หยุด ครูก็เลยให้เด็กนักเรียนหญิงตัวโตๆ สามสี่คนไปยืนโบกรถยนต์ที่แล่นผ่านหน้าโรงเรียน รถที่แล่นเข้าตลาดตะกั่วป่าหรือว่าจะแล่นออกไปโน่นเพื่อจะพาเด็กชายไปหาหมอที่โรงพยาบาลไปสถานีอนามัยแต่ไม่มีรถยนต์คันไหนยอมหยุด ตอนเย็นก่อนจะบรรจุศพลงโลง หมอจากสถานีอนามัยและตำรวจจากโรงพักคุระบุรีก็มาตรวจและชันสูตรศพ หมอลงความเห็นว่าเด็กชายประเสริฐกินผลไม้มีพิษเข้าไป ทำให้เสียชีวิต เพราะขณะชันสูตรศพพบว่าในกระเป๋าเสื้อและกางเกงของเด็กชายประเสริฐเนี่ยเต็มไปด้วยลูกขนไก่ลูกกระเพาะลูกหวาย ขณะที่ ครูไพบูลย์กับเด็กๆทั้งโรงเรียนที่มาร่วมในพิธีเผาศพกำลังอยู่หน้าไฟที่เผาศพ เด็กผู้ชายผู้หญิงก็มาอยู่กันครบ เด็กหญิงบัวลาซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของเด็กชายประเสริฐ ก็พูดกับเพื่อนๆบอกว่า เนี่ย ถ้าหลวงพ่อที่วัดนั้นไม่กลับไปอีสาน ประเสริฐคงไม่ตาย อ่ะ ทำไมหลวงพ่อมาเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะฮะบัวลา ที่ประเสริฐมาโรงเรียนได้ทุกวันเนี่ย ก็เพราะได้กินข้าวก้นบาตรของหลวงพ่อทุกวันเลยอ่ะ ครู แล้วพอหลวงพ่อมาอยู่ แกก็ไม่มีข้าวกินก็ก็ ก็ไปขุดหัวมันทราย ที่หลังหลังบ้านมาเผากินได้ แต่ครูให้แกมาโรงเรียน แกก็ไม่รู้จะกินอะไรแกก็เลยไปกินลูกขนไก่ ครูไพบูลย์นิ่งอึ้งพูดอะไรไม่ออก นึกถึงเหตุการณ์วันแรก ที่ ไปตามหมอและตำรวจมาชันสูตรศพว่าเด็กชายประเสริฐตายเพราะอะไร พ่อแม่ของเด็กชายประเสริฐก็มองครูไพบูลย์อย่างโกรธเคือง ตัดพ้อต่อว่าหาว่าลูกของเขาตาย เพราะครู ต่อว่าต่อขานหลายคำครูไม่โต้เถียงอะไร แต่ว่าชาวบ้านที่ได้ยินได้ฟังกลับเถียงแทน ทุกคนก็เถียงว่าครูนั้นเป็นคนดีมีเมตตาทำงานจริงจังรักและหวังดีต่อเด็ก นั่นเป็นเรื่องจริง อ่า ครูไพบูลย์มีชาวบ้านรักทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านมีอาหารผักปูปลาก็มักจะฝากเด็กมาให้เสมอ แต่สำหรับสองผัวเมียชาวอีสานซึ่งเป็นพ่อของประเสริฐ เขาเองจะหาใส่ปากใส่ท้องตัวเองยังไม่มี ต้องให้ลูกขาดเรียนไปขุดหัวมันในป่ากิน ส่วนตัวครูไพบูลย์เองก็นึกนึกถึงตัวเองว่าเอาแต่สอนและบังคับ จนไม่เคยรู้ปัญหาของเด็ก ตอนเผาศพครูไพบูลย์ได้แต่ยืนมองเปลวไฟแล้วก็ร้องไห้ ประเสริฐอภัยให้ครูนะ ขอให้เธอหมดเวรหมดกรรมไปเกิดใหม่ในครอบครัวที่สมบูรณ์เถอะ สำหรับครูต่อไปนี้จะไม่มุ่งสอนให้รู้หนังสือแต่อย่างเดียว แต่จะลงไปศึกษาสภาพความเป็นอยู่ฐานะของเด็กๆทุกๆคน จะไม่มุ่งยัดเยียดแต่ความรู้ให้พวกเธอแต่อย่างเดียว เป็นปณิธานตั้งแต่ครั้งนั้น และโรงเรียนแห่งนั้นก็เป็นโรงเรียนหลังสุดท้ายที่ครูไพบูลย์เป็นทั้งครูใหญ่ครูน้อยและภารโรง ทำหน้าที่ทุกอย่างในโรงเรียนคนเดียว ครูไพบูลย์ปฏิบัติงานในฐานะครูดีมีความก้าวหน้าในอาชีพมาโดยตลอดโดยนำบทเรียนแห่งความผิดพลาดที่ได้รับ ในการเป็นครูคนเดียว ใน สามสี่ ปีแรกนำมาเป็นบทเรียน แม้ว่า ครูจะไม่มีความผิดตามกฎหมายในครั้งนั้น แต่ครูก็รู้ว่าได้สร้างบาปอันบริสุทธิ์ไว้กับเด็กคนหนึ่ง ถึงแม้เวลาจะผ่านมานานถึงสามสิบสองปี ก็ยังไม่เคยลืมบาปกรรมที่ทำไว้กับเด็กครั้งนั้นเลย ครับ การพัฒนาถ้าไม่ดูรากฐานของผู้ที่ จะได้รับการพัฒนาด้วยแล้ว การพัฒนาไปสู่ความบาปอาจจะมีโอกาสครับ ในสังคมของมนุษย์เรา คนดีหรือว่าผู้ทำดีนี่ก็ย่อมจะมีผู้ยกย่องสรรเสริญเป็นที่ เชิดหน้าชูตามีความสุขกายสบายใจอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ส่วนคนชั่วหรือว่าผู้ประพฤติชั่วนี่ก็ย่อมจะต้องได้รับในสิ่งที่ตรงกันข้ามเสมอ แต่ว่าวันที่ผลแห่งกรรมชั่วนี่มันปรากฏ วันนั้นแหละจะเป็น วันที่เกิดตราบาปที่ติดตัวไปจนตายทีเดียว ครูอำนวยคือคนที่คุณสมพงษ์เล่าให้ฟัง แกเป็นครูใหญ่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลที่ครูสมคุณสมพงษ์ที่เล่าเรื่องนี้อยู่ ครูอำนวยมีภรรยาชื่อนิพาขายอาหารในโรงเรียน มีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเพียงคนเดียวชื่ออุดม บ้านคุณสมพงษ์อยู่ใกล้ๆกับบ้านพักครูอำนวยคนนี้แล้วก็สนิทสนมกันพอสมควรก็ทำให้ได้รู้เห็นความเป็นไป ของชีวิตครอบครัวนี้มาโดยตลอดทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ส่วนดีก็คือแกเป็นคนใจใหญ่ใจนักเลง รักเป็นรักแต่ถ้าแกเกลียดใครหรือว่าใครทำให้ไม่พอใจแล้วเป็นเรื่องแทบจะทุกราย ส่วนเรื่องไม่ดีของแกคือติดการพนันไม่ค่อยสนใจทำหน้าที่ครูที่ดีสักเท่าไหร่ แกจะใช้อำนาจหน้าที่ความเป็นครูใหญ่เบียดบังเวลาราชการไปทำงานส่วนตัวเล่นการพนันและชอบเอาเปรียบครูผู้น้อยในโรงเรียน อีกอย่างนึงแกจะรักลูกชายมาก หากนักเรียนคนไหนมีเรื่องกับลูกแกแกจะเข้าข้างลูกเสมอโดยไม่สนใจจะถูกจะผิด ก็ทำให้อุดมซึ่งเป็นลูกแกวางตัวเป็นนักเรียนโตครับโรงเรียนทีเดียวทำตัวเป็นหัวโจกรังแกเพื่อนนักเรียนด้วยกัน ไปจนกระทั่งถึงขั้นตั้งแก๊งเรียกร้องค่าคุ้มครอง อ่าทั้งที่เป็นของหรือไม่ก็ไถเงินจนกระทั่งเด็กอื่นๆเดือดร้อนไปทั่ว เคยมีผู้ปกครองนำเรื่องที่ว่ามาบอกครูอำนวยแต่เรื่องก็เงียบหายทุกครั้ง ดีไม่ดีลูกตัวกลับเดือดร้อนหนักขึ้นไปอีกทั้งนักเรียนและครูคนอื่นก็เลยวางเฉยไม่มีใครอยากจะยุ่งด้วย นอกจากครูอำนวยและลูกชายจะร้ายพอๆกันแล้ว ภรรยาก็ไม่ใช่ย่อย ชอบเอาเปรียบเห็นแก่ได้เนื่องจากแกขายอาหาร ขนมหวาน รวมทั้งน้ำภายในโรงเรียนแกขายคนเดียว เรียกได้ว่าเป็นเจ้าผูกขาดเลยก็ว่าได้ถึงแม้ว่าในแต่ละปีจะต้องมีการเปิดซองประมูลกันก็ตาม แต่ก็ไม่เคยมีใครได้นอกจากเมียครูอำนวยเท่านั้น อาหารและของกินของแกก็ขายในราคาแพงแพงๆ พ่อแม่ผู้ปกครองที่ไม่ค่อยมีเงิน ก็ต้องใช้วิธีให้ลูกห่อข้าวมากินเองที่โรงเรียน ส่วนคนอื่นๆไม่กินก็ต้องกินเนื่องจากมีร้านเดียว เคยมีผู้ปกครองและครูทักท้วงในเรื่องนี้แต่ทั้งคู่ก็ไม่สนใจขอเพียงให้แกค้าขายมีกำไรมากๆเป็นพอ คนอื่นจะเดือดร้อนยังไงไม่ใช่เรื่องของแก หากยังพูดมาก คนที่เดือดร้อนก็คือลูกที่เรียนอยู่ในโรงเรียนนั่นแหละจะโดนกลั่นแกล้งเช่นให้เรียนตกซ้ำชั้นบ้างเพราะคะแนนไม่ถึง กล่าวหาว่ามีความประพฤติไม่ดี ต่างๆนานา ส่วนครูก็จะไม่ได้รับการเลื่อนขั้นขึ้นเงินเดือนถ้าเป็นศัตรูกับแกนะ แกก็จะหาว่าไม่มีผลงาน ครูที่ไม่อยากมีเรื่องก็ต้องทนเรื่อยมา นอกจากนี้ครูอำนวยยังชอบเอาของหลวงมาใช้ส่วนตัว ขายอุปกรณ์การเรียนที่หลวงให้มาสำหรับแจกเด็ก แล้วก็เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง บางครั้งเงินงบประมาณของโรงเรียนแกก็จะเอามาใช้ในการเล่นไพ่ ครูอื่นๆก็รู้แต่ไม่มีใครอยากจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็ทำเป็นเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เสีย ครูอำนวยมักจะออกไปเล่นไพ่เกือบทุกวัน แล้วก็ให้ครูคนอื่นสอนแทนถ้าไม่ว่างก็ปล่อยให้นักเรียนเล่นกันในห้อง ถ้าวันไหนที่ครูอำนวยเล่นได้ตอนแกกลับเข้ามาโรงเรียนจะมีอารมณ์ดีเป็นพิเศษ แต่ถ้าวันไหนเสียขึ้นมาก็จะพานเอตโรเอากับนักเรียนบางทีก็หาเรื่องทำโทษโดยที่ไม่มีเหตุมีผล พฤติกรรมของครูอำนวยอย่างนี้ไม่มีใครกล้าร้องเรียนเพราะว่าเคยมีครูบางคนทำมาแล้ว ปรากฏว่าครูคนนั้นถูกกลั่นแกล้งสารพัดจนต้องทำเรื่องขอย้ายไปสอนโรงเรียนอื่น หลังส่งเรื่องร้องเรียนไปยังสำนักงานการประถมศึกษานะ ครูอำนวยก็ยังคงประพฤติเช่นนี้ได้ตลอดมา แต่คำพระท่านว่าไว้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครูอำนวยก็เหมือนกัน แกทำชั่วมานานโดยไม่มีใครกล้ายุ่งแล้วก็ทำเรื่อยมาตลอด หลังจากที่พฤติกรรมของแกถูกปกปิดมานาน วันหนึ่งมันก็ถูกเปิดเผยให้สังคมภายนอกได้รับรู้ถึงความชั่วของตัวซึ่งได้ชื่อว่าเป็นพ่อพิมพ์ของชาติ ผู้ซึ่งควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เด็กทั่วไป ผู้ที่ควรจะตระหนักถึงความดีความชั่วได้ดีที่สุด แต่ครูอำนวยไม่ทำนะ จนกระทั่งมันสายเกินไปเรื่องมีอยู่ว่าวันนั้น ครูอำนวยเล่นไพ่ตามปกตินะจะมีพิเศษกว่าวันอื่นก็คือวันนี้แกพกเงินมามาก เนื่องจากเพิ่งกลับจากไปรับเงินงบประมาณค่าซ่อมแซมสาธารณูปโภคของโรงเรียนจำนวนหลายหมื่นบาท แต่เจ้ากรรมที่วันนี้ดวงไม่เข้าข้างครูอำนวยเอาเสียเลยคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าครูอำนวยเล่นจนเงินหมดกระเป๋า พอเงินหมดก็อยากได้คืนก็หันไปยืมเพื่อนร่วมวงก็ไม่มีใครให้ยืม ยืมเจ้าของบ่อนก็ไม่ให้ไม่ว่าจะอ้อนวอนยังไงเขาก็ไม่ให้ จะกลับมาเล่นต่อเจ้ามือก็ไม่ให้เล่นนอกจากจะมีเงินสดมาเท่านั้น ครูอำนวยแกโมโหสุดขีดเพราะว่าเสียเงินไปตั้งหลายหมื่นบาท ยืมใครก็ไม่ได้แถมเจ้ามือยังไม่ให้เล่นต่ออีกก็เกิดการโต้เถียงด่าทอกันขึ้น แล้วก็ระอุขึ้นเรื่อยๆเพราะต่างฝ่ายต่างก็มีอารมณ์ เมื่อโทสะเข้าครอบงำจนหน้ามืดขาดสติยั้งคิดทั้งคู่ก็ตรงก็ชกต่อยกันกลางวงไพ่ละ เหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นท่ามกลางความตกตะลึงของผู้คน ขณะที่ยังไม่มีใครตัดสินใจทำอะไรสักอย่างก็มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด สิ้นเสียงปืนร่างครูอำนวยก็รูดลงไปกองกับพื้นเลือดไหลนองแดงฉานเนี่ยแน่นิ่งไม่ไหวติง คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็แยกย้ายกันหลบหนีกันโอลหม่านไปหมด ทิ้งไว้แต่เพียงร่างไร้วิญญาณอาบไปด้วยเลือดของครูอำนวยที่นอนล้มทับอุปกรณ์การเล่นไพ่กระจัดกระจายเกลื่อน ครูอำนวยตายสนิทแน่นอนตายทั้งที่ยังสวมชุดข้าราชการครูทิ้งร่างไว้ประจานความชั่วที่เคยทำมาด้วยตัวแกเอง ส่วนลูกเมียที่อยู่ข้างหลังก็คงต้องรับกรรมที่เหลือแล้วก็ กรรมที่เคยทำร่วมกันมาอ่า สมกับที่คำพระท่านว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วมันจะต้องปรากฏตัวของมันเองไม่วันใดก็วันหนึ่ง อย่างเช่นเรื่องของครูอำนวยที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ครับ